โดนแล้วโดนอีกแล้ว นี่ครับปลามันเลาะๆอยู่ตามชายชายหญ้านี่ครับ มีตัววิ่งใส่ครับเต็มคำครับ Hunter แซด เอ็กซ์ สุดยอดครับฝากผลงานด้วยครับหน้าฝนแล้วนะครับ หาซื้อกันได้นะครับ Hunter แซด เอ็กซ์ ครับ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันโคนอสจากค่าย Hunter นะครับ สายจะเป็นสาย พี อี สองโคนอสพัด ฝากผลงานด้วยนะครับ Hunter แซด เอ็กซ์ ปลาช่อนคลองครับ ตีเลาะๆตามชายน้ำน้อยๆครับน้ำมาใหม่ๆด้วยครับ ฝนตกๆครับ มีตัวไม่รอดครับ Hunter แซด เอ็กซ์ ครับ